ปลาลุยต่อนะ โอ้ย <laughs> โอเครู้เรื่อง สวัสดียามเช้าครับนะ ปลาหนองแก้วครับ ออกมารอหาปลาช่อนยามเช้า ตรงนี้มีน้ำไหลนะท่อนี้ ปลาน่าจะเข้ามารวมกันตรงนี้อยู่นะปลาช่อนปลาชะโด ครั้งก่อนก็ได้ชะโดไปก็ตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวครั้งนี้มาเราดูฮะ จะเจอตูบกับตัวอะไร กายฮะ เม็ดแตกเลย ไม่น่าโดนนะ ลงไปแล้ว ไม่โดน ไวมากเลยโอ้โห โดนไหม ไม่โดนอีกแล้วเหรอ โอ้โห ชีวิต 3 ทีแล้วนะตรงนี้ไม่โดน อะไรเนี่ยเช้านี้ ไม่มาเลย กดไป3 ทีแล้ว โดนเขานะ โดนแล้ว ไอ้ช่อน ไกลๆเลย เฮ้ย อยู่บอลลุดอ่ะ ขอปิดกล้องนะฮะ ยังนะ สาวเลยแล้วกัน ช่อน เฮ้ย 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 โอ้โห ทำไมแรงจังอะ โดนตรงไหนเนี่ย ฟองฟอดเลย แรงโพด มา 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 กลางตัวเขานะ ขึ้นไกลๆเลย 20 เมตรกว่า 30 เมตรมั้ง เพิ่งย้ายมานะ เพิ่งย้ายมาแล้ว ยังไม่ทันเปิดกล้องเลย ขึ้นมาเฉย ตัวก็ไม่โตนะ ทำไมแรงจัง อ๋อ โดนขวาง โดนขวางนะ ก็เลยแรง เกือบโลฮะ ประมาณ ยกได้ไหมอ่ะ น่าจะยกได้นะ ไซส์นี้ ยกได้ไหม เฮ้ย กึดๆแล้วนะ โดนเต็มไหมเนี่ย โดนเต็มอยู่นะ อุ้ย กึดๆแล้วนะ โอ้โห เป็นโล นู่นไม่ถึงโล โลกว่าแล้วมั้งเนี่ย โลกว่าครับตัวนี้ หนัก โลกว่าแน่นอน นี่ครับ โอ้โห โลครึ่ง อุตส่าห์คิดว่าไม่ถึงโล โลครึ่งมีแน่นอน มันใหญ่เลย โอ้ ใหญ่มากครับตัวนี้ แต้มแรกของช่วงบ่าย โอ้ย โล 3 โล 4 แน่นอนตัวนี้ มันก็ไม่ก็โลครึ่งแล้วนะ นี่อ่ะ โอเคครับ ขอเก็บปลาลุยต่อนะ โอ๊ย <laughs> โอเค รู้เรื่อง ไม่โดน ช่อนเข้ามานะ เหมือนจะโดนหัวด้วยนะ เฮ้ย เหมือนจะโดนหัวนี่นะ โอ้โหใกล้ๆเลย แต่ผมว่าผมยิงโดนหัวมันนี่นา ยิงปากมันเลยอะมันขึ้นจิบช้าๆโอ้โห เสียดาย ใกล้เอง ยิงไม่ค่อยโดนนะหัวมันนี่ ปากมัน สงสัยต้องยิงกลางลำตัวอย่างเดียวแล้วล่ะ ผมว่าผมเล็งหัวมันนะไม่โดนได้ไงไม่รู้ โคตรใจของมันนะตัวนี้ หันหน้าให้ โอ้โหช่อน ไป2 โลแล้วมั้งเนี่ยอย่างใหญ่ครับโอ้โห หันหน้าให้นะ โอ้โห โอ้มือสั่น น่าจะมีไซส์2แล้วตัวนี้ โอ้เหนื่อยครับนะ นี่ ทำห้างเสร็จเพิ่งทำห้างเสร็จครับ ปลาช่อนขึ้นดีมากครับตรงนี้ แบบนี้นะ ขึ้นดีมาก แล้วก็ฝั่งนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอพักเหนื่อยสักแป๊บแล้วผมจะขึ้นไปนั่งรอนะ หยาบๆห้างหยาบๆโอเคขอพักเหนื่อยก่อนฮะเดี๋ยวขึ้นไป โอเคแล้วนะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ รอดูฮะ เจอเหนียวว่ะ แต่ไม้สวยนะไม้สวยมาก ด้านหลังนี้ก็สวยเหมือนกันครับ โดนไหม โดนนะ ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนจริงๆครับ แต่เหมือนโดนนะ ช่อน ไม่โดนอีกแล้ว ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ กดไปหลายทีมากครับวันนี้ ได้แค่ตัวเดียว กดไปห้าหกทีมั้งไม่มาแล้ววันนี้ <laughs> ตั้งแต่ทำปืนมาใหม่ ยิงไม่โดนเลย จะมาดูตัวนี้ฮะ นี่ โล 4ครับตัวนี้ เกือบโลครึ่งนะ โล 4 ขีด ปลาคอใหญ่ โอเคครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานะไปก่อนครับ สวัสดีครับ